ไงทุกคน วันนี้เราจะมาเลี้ยงน้อง Arctic Frog กันนะคะ ตามที่ได้สัญญากันไว้ก่อนคลิปหน้านี้เลย แต่ก่อนอื่นที่เราจะเลี้ยงเนี่ย เราก็ต้องมาศึกษาก่อนนะคะว่าเรามีความพร้อมไหม เช่นขนาดกรงภูมิภาคที่เราจะเลี้ยงเนี่ย แล้วถ้าเรามีความพร้อมเนี่ยก็มาถึงขั้นตอนที่ยุ่งยากที่สุดเนาะก็คือการสรรหาสัตว์เลี้ยงดีๆเข้ามาในสวนสัตว์ของเรานั่นเอง ซึ่งอย่างที่เห็นนะคะว่าถ้าเราอยากได้สัตว์เลี้ยงดีๆในงบเหรียญของสวนสัตว์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหายากเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นใบไม้รับรองได้ของดีแน่นอนค่ะ โดยเราจะวางกรงไว้บริเวณนี้ แต่ก่อนอื่นที่จะมาทำกรงน้องนะคะ วันนี้ขอแวะทำทางเดินสักเล็กน้อยนะ แล้วค่อยกลับมาทำกรงน้องต่อนะคะ อืม มันดูเบี้ยวๆเนาะ นี่ไงทุกคนเบี้ยวจริงๆด้วย ในวันนี้คิดว่าเดี๋ยวคงต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่ดีกว่านะคะ อาจจะเปลี่ยนไปทำตรงที่มีพื้นที่มากกว่านี้หน่อย วันนี้ว่าวันนี้ตาเขแน่ๆเลยอะมันชอบทำไม่ไม่ค่อยตรง จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำทางเดินมากรงน้องจิ้งจอกกันนะคะ อาจจะทำแบบไม่ค่อยสวยไปก่อนเนาะ แล้ว เดี๋ยว ถ้ามีอุปกรณ์พร้อมวิจัยเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยววานีมาแต่งแบบดีๆใหม่ เพราะตอนนี้วานีอยากเลี้ยงน้องแล้วไม่อยากรอแล้ว โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำเป็นแอ่งน้ำให้น้องจิ้งจอกกันนะคะ อืมเดี๋ยวใหญ่กว่านี้นิดนึง วันนี้อยากให้ทางมันสโลปมากที่สุดนะคะ น้องจะได้ว่ายง่ายๆเนาะ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ จากนั้นเราก็มาเติมน้ำลงไปกัน เรียบร้อย ต่อไปวันนี้ก็จะมาวางหินนะคะ เพื่อตกแต่ง หินเนี่ยวางไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สวยเองนะคะ อารมณ์แบบว่าธรรมชาติจัดสรร จากนั้นก็มาล้อมกรงกัน นี่ได้แล้วนะคะ จิ้งจอกหิมะตัวที่สอง มีเป็นคู่แล้ว แล้วก็ทำทางเดินเชื่อมนะคะ พนักงานจะได้มาที่กรงน้องได้เนาะ ต่อไปเราก็จะพาน้องเข้ามานอนในบ้านกันนะคะ เพื่อที่เราจะรู้ว่าน้องอยากจะได้อะไรเพิ่ม ระหว่างนี้เนี่ยวันนี้ขอเปิดทดสอบรถไฟรอนะว่ามันมีปัญหาไหม ถ้าไม่มีเราจะได้เปิดให้บริการกันนะคะ เย้ อุ๊ยน้องมาตอนมืดพอดีเลย ไม่แจ๋วเลยแบบนี้ นี่น้องมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะขอเช็คดูนะคะว่าน้องอยากได้อะไรไหม หรือว่าแหกกรงได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเราใช้หินล้อมมาทุกคน นี่ไงจริงด้วย แต่มันมันได้แทบไม่มีรูเลยนะ น้องจะออกยังไง สงสัยแอบมุดไปแน่เลย ต่อไปเราก็จะมาทำที่พักแล้วก็เติมต้นไม้ใบหญ้าให้น้องสักหน่อยนะคะ นี่ วานีแอบวางดอกไม้ไว้เป็นพุ่มเลยนะคะ วานีชอบดอกดอกนี้มากเลย มันเป็นดอกดอกเล็กๆสีฟ้า ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะเนี่ยอันเนี้ย แล้วก็มาปรับภูมิทัศน์นะคะ วันนี้คิดว่าจิ้งจอกจะชอบต้นไม้ใบหญ้ามากกว่านี้ซะอีก แต่ที่ไหนได้น้องจะอยู่กับระบบนิเวศที่เป็นหินทรายเป็นส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย นี่ทุกคนดูน้องสิ กำลังสำรวจบ้านใหม่ โอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
น้องหันมากระดิกหางให้เราด้วยทุกคน น่ารักอ่ะ แล้วแบบนี้จะให้วานีไม่หลงได้ไงก่อน อยากซื้อเพิ่มสักสิบตัวเลยนะคะตอนนี้ เออใช่ วานีลืมบอกไปนะคะว่าวานีเนี่ยไปสอยน้องมาเพิ่มอีกสองตัว รู้สึกว่าเขาจะแบ่งกันเป็นจ่าฝูงได้แหละ มีผู้นำทั้งสองเพศเลย จะว่าไปสวนสัตว์วานีตอนนี้ก็เริ่มแน่นนะคะ เราคงต้องมาจัดระเบียบกันสักหน่อยโดยเฉพาะกรงน้องกบทั้งสองพันแล้วก็กรงน้องละมั่งนะคะ มันแน่นอะ แล้วมันทำให้เหมือนว่าติดเชื้อได้ง่ายด้วยอะ นี่นะคะ แล้ววันนี้ก็ไล่ดู status แต่ละตัวเนาะว่าจะขายตัวไหนดีหรือว่าจะเก็บตัวไหนไว้ดีนะคะ เดี๋ยวเราขายกบก่อนเนาะ เราเอาน้องกวางไปปล่อยป่ากันดีกว่า เราจะได้ใบไม้กลับมา เย้ โอ้ นี่ขนาด status แย่นะคะเนี่ยยังมีลูกดกขนาดนี้เลย <laughs> เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาวางสื่อความรู้ต่างๆกันดีกว่า ตอนนี้นะคะ รีวิวสวนสัตว์วานี้ไม่ค่อยดีเลย เพราะว่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บอกว่าความรู้มันยังน้อยเกินไปนะคะ แล้วก็ เครื่อง อ่า จะบอกไงดีล่ะ เครื่องอำนวยความสะดวก ร้านอาหาร เครื่องดื่ม ห้องน้ำอย่างนี้ก็มีน้อย นี่ไงรู้แหละ อี พี หน้าเราจะทำอะไรกัน <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ติดสื่อความรู้ให้ทั่วเลย ซึ่งก็ไม่แปลกนะคะที่แขกจะคอมเมนต์สวนสัตว์วานีไม่ดีเนี่ย ความรู้ให้น้อย ค่าตั๋วก็แพง แล้วทีนี้รถไฟวานีก็เก็บคนละตั้งสี่เหรียญเนี่ย แบบบังคับถ้าอยากดูจิ้งจอกก็ต้องจ่ายสี่เหรียญนะคะ หาทางใช้หนี้ก่อน หนี้ห้าหมื่นท่วมหัว รถไฟวิวดีสุดๆเลย คิดไม่ผิดเลยนะคะเนี่ยที่ติด แต่วันนี้ว่ามันดูโล่งไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวคงจะต้องถมต้นไม้บ้างแล้วแหละ ถ้ามีเงินสักที แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ อุ๊ย คนต่อแถวยาวมาก พรุงพล่านสุดๆเลยอ่ะ โอ้ลูกโป่ง อุ๊ย น้อง น้องจับคู่กันนะคะทุกคน จะมีเบบีอีกหรือเปล่านะ ปรากฏว่าน้องไม่ท้องนะคะ เหมือนเขาแค่ทำสัญลักษณ์เป็นคู่รักกันเฉยๆอะ ถึงวันนี้จะเสียใจนะคะ แต่ก็โรแมนติกอะ โอเค ของเล่นน้องก็ได้พอดีนะคะ หนึ่งชิ้นน้องกำลังต้องการเลย เอ้า สู แล้วคือ <laughs> อะไรอะ ดอกไม้มันจะแข็งขนาดเลยเหรอ นี่ เสร็จ บอกว่าน้องจะชอบของเล่นใหม่นะคะ ไหนวันนี้ขอแวะมาดูเด็กหญิงโซอี้กันสักหน่อย เฮ้ย ยังน่ารักน่ากลมเหมือนเดิมเลย เฮ้ยน้องย่ำเท้า บีเวอร์ว่ายน้ำน่ารักมากเลยอะทุกคน ว่านี่อยากให้แบบมีบีเวอร์เต็มกรงสวนสัตว์ของเราเร็วๆจังเลย แค่คิดก็ฟินแล้วอะแบบบีเวอร์ว่ายน้ำกันเต็มกรงอย่างเงี้ย โอเค วันนี้ว่าวันนี้ก็ถึงฤกษ์งามยามดีกันแล้วนะคะ ที่เราจะจบกันกับสวนสัตว์ North Wing Zoo EP ที่สี่เนาะ สำหรับรอบหน้าเนี่ยจะมีอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลย ในวันนี้สวัสดีค่ะ